ใส่ใส่ยกให้เบิ่งดู
ไปยังไหนอะ
โอ้ กองเชียร์คือหลายแต่เหรอ กูก็เห็นพุ่นอยู่ในบ้านพุ่น ทันทีมาฮอดพี้แล้วจังหวะ
ทันเหตุการณ์เนาะ
โอ้ย ทันเหตุการณ์ขนาดเลย
หนูบอกว่าออกมาแล้ว คันเพิ่นหว่านแล้ว บอก โทรมาบอกแล้วมิดซีรีแม่ หนูก็เลยออกมาส่องเบิ่ง
หว่านดู พ่อใหญ่ไซ หว่านดู โชว์ดู ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ พ่อใหญ่ไซอยู่ซื่อใด
เดี๋ยวเว้ย
กล้องกูซูมโพด <laughs> ใส่หว่าน หว่าน
ตอนหว่านอ่ะ
เอ้ย ใครแม่นพ่อเขาบอกพี่เดี๋ยวนั้น ซ้ำโยนหมาดำลงน้ำ
แม่นบ่ แม่น หาหยัง
เอางมงม โซ่รู้ยกขึ้นมาเบิ่งดู อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อ อาดบอกไว้แต่ละมื้อเช้ามาอั่น บ่ทันได้เห็นนี่มา มันสี่เครื่องพุ้นเนาะ
มือต้องอีก อีกลูกอีกอะ ตัวพวกคนนี่ล่ะ
โอ้ย ป่นหลายปานนี้ก็ตายทนเลย แกง ได้เยอะมากเลย ฝีมือไผเนาะ เจ้าตัวใหญ่เนาะ
โอ้ย แม่นไงวะ
น้ำหลายเนาะ แม่นหยังคือเป็นตายากแต่แหเจ้า โอ้ย <laughs> เขาจะมากินยากแทนเจ้า <laughs> ใบไม้ ใบไม้จังได๋มาหลายแท้ มีอยู่ตัวละนั่นน่ะ